และเอา
นางยักษ์มาเองเลยนี่ครับเนี่ย
เป่าไป ให้ถึง อาย และคนที่หมายเคียงใจน้องส่งไปลองใจเจ้า เบิ่ง หากคุณเถิงได้อยู่ซ้อนขอพรให้ แม่นส่งมา ขอพรให้ แม่นส่งมาโอ้ยเด้น้อ โอ้ยนาโอ้ยน้อ โอ้ยละนา
เอาเอาสิบโมงห้าสิบห้าพ่อการชัยกับเบียร์
เลือกมาเลือกมาเลือกมาเลือก
พ่อการชัย
พอที่ตัวเราเนี่ยเราเห็นคุณหน่อยอยู่ไปสู้เราเนี่ยไง
เบียร์เอาไซส์ไหนเบียร์
พ่อไซส์ X ไปพ่อ X ไปพ่อ X
พี่พี่ชัยวุฒิ
พ่อไซส์ X ไปพ่อ
พี่ชัยวุฒิ
พี่ชัยวุฒิอ่านดีๆเด้อ
แล้วใจดีมากเลย
ชัยวุฒินะอ่านเขาให้ถูกนะเมื่อกี้
ขอบคุณพี่ชัยวุฒินะครับ ขอให้ถูกหวยเจ็ดหนึ่ง
นี่หนูเสื้อ
โอ้โห
สวย
นี่เนี่ยเหรอ
ตัว M อยู่
เสียงสดเพราะมากเลย
M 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 พี่พี่เอา M ให้หน่อยพี่
เอาสีอะไร
นี่ นี่นี่นี่ นั่นแหละ
อันนี้ M
M สวยมาก สีนี้คือสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าแบบเมลอนสิคะ
เมลอนเมลอนเลยเมลอนเมลอนถูกยอด
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยหัวยังเขาโหที่เป็นเซ็กซี่
เออ
โอ้ยสาวเซ็กซี่
นั่นคือเซ็กที่นี่ ก่อนใจเย็น
เนี่ยเนี่ยพันคนนี่คนละตัวคนละตัวที่ขายได้หมดเกลี้ยงเลย ถ้าบิวได้พันตัวทำไงดีหมดดี
โอเค
มีรถมาหมดละ
อันดับแรกจะใส่ยังไง
ไหนมาตบมา
ชัยวุฒิ
มาตบมา
เออเขาโดนต้มแล้วล่ะ
พี่ป้าบอกเปลี่ยนก็ได้นี่แหละ
เอาไซส์ไหนแม่ยังไม่ได้
เบียร์ไม่เบียร์เหลือ
แม่แม่ไม่ได้บอก
ตัวนี้ละ
เออ
แล้วพอแต่นั่ง
ไปไหน
ที่อม
ได้มันหมดแล้ว
มันหมดใส่แล้วมันจะใส่ได้ไหม
แต่เบียร์ใส่ได้ป่ะสอง S อ่ะ
ไม่ได้เลย
สอง S ใส่ได้ไหม
แล้วเอาวิชามนต์ดี ต้องไป และคนที่มาเคียงใจน้องส่งไปลองใจเจ้า เบิ่ง หากคุณเถิงได้อยู่ซ้อนขอพรให้ แม่นส่งมา ขอพรให้ แม่นส่งมาขอให้ได้น้อ โอ้ยนาโอ้ยนอ โอ้ยละนา
พีท มาแล้วสงสารพีทจัง
ใครโอนมาเป็นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
เมื่อกี้เหรอ
ตัวละเท่าไหร่ มันต้องสี่ตัวเนาะอุ้ยแม่พีทสี่ตัวหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นพี่เขาบอก
มาอีกแล้วครับ
โอ้พระเอกมาแล้วครับ นี่พระเอกเข็มครับ
พี่มอง
อืม ของผู้จัดการ
ครับธนาคารเปิดวันไหนครับ ธนาคารเปิดวันไหนครับ
ธนาคารไทย
ให้
ธนาคาร
ไปขึ้นรถแห่ได้แล้ว
อุ้ยได้คลิปแล้วเมื่อกี้คลิปเดียว
อีนี่ทีเดียวทำไมอาจารย์มัน
เราก็คอยมีที่เขาสะอาดดีแล้ว
ขนาดจะว่าจะคว้างอาบ
อันนี้อันนี้เราไลฟ์สดคะ
ไอติม
ไอติม
แมน ปี
มาครับ
องค์อินเป็นจังไดแน่เนาะเพิ่นขอฟันว่าจังไดแน่เนาะได้เลขตัวใดเนาะผู้ขาย อุ้ยพ่อเอาขึ้นตุ้งสูงเลย
ถ่ายคลิป เสียว่า
ใครเนาะจะเป็นนางเอกนางยักษ์ หรือจะเป็นแม่พญา
อันนี้เราไลฟ์สดแม่พญาลำพูน
ช่องที่ดังที่สุด
แน่นอนอยู่แล้ว
สวย
ของผมนี่แหละผมมาว่างไว้คือ ของผมบ่ โทรศัพท์บ่บ่ครับบ่ไอ้คุณขากล้อง
โอนแล้วแจ้งเวลาด้วยจ้าอุ้ย
ขากล้องของผมนี่แหละผมว่างไว้เลย
จะพังกันคุยเด้แต่ว่าว่าแม่นผู้ใดอะนะ แม่แม่ป่านไม่มาใช่ไหม
ครับพี่น้องครับพาพี่น้องบรรยากาศครับ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ เราตั้งไว้ก็ได้แม่ ของผมนี่แหละ ผมเอาว่างไว้ ตั้งตั้งไว้นี่ก็ได้ครับ ก็ได้ขึ้นได้เอาขึ้นมาขาดเลยดิ เงียนครับเย็นอยู่ ถ่ายคลิป <laughs> ก็ได้ถ่ายคลิป เงียนครับถ่ายไว้แล้วไม่ได้ลงดอกลงมาท่านเพิ่นน่ะเพราะได้มีแนวลงครับ แม่นครับ ลงในบ้าน
ลงมาท่านเพื่อนเดียว
ลงท่านเพิ่นดอก เอ้าหมุนติวติวอยู่ คลิปหนึงว่าท่านไทยครับ
เราที่ไหนก็เบียร์
พ่อลูกเจ้า
เดี๋ยว
พ่อ
ครูบาอาจารย์เนี่ยหมดแล้วครูบาอาจารย์ท่านอีกแล้วแล้ว
ไซส์ M เบียร์ไซส์ M ไหม
ม่วงบ่ครับ
บ้าจะโตละฮะ
เดี๋ยวที่ท้ายคลิป
เดี๋ยว
ท้ายคลิปจะไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ก้อยเมื่อกี้ได้
พีทพีทเดี๋ยวนาโนไปเช็คให้เขาหักปีใหม่ไปสามหมื่นกว่าบาทรวยเลยนาโน
อันอันนี้ของมาใส่นะคะ
สวัสดีครับเราก็ผมก็มาเลยเพื่อนเสียง
อันอันนี้ก้อย
ครั้งแรกที่
ก้อยนะคะนี่ก้อย
เจ้าของผลงานอัลบั้มผลงานเพลง
โอ้จะจีระบับทุกผลงาน
เอาเอาไว้ทุกอย่างครับตอนนี้ พระอภัยมณีครับ อันนี้คือนางยักษ์
ขอบคุณพี่ชล
นี่คือนางยักษ์นะนี่คือพระอภัยมณี
พี่น้องครับพากันนั่งนี่ครับพี่น้อง ยูทูบเบอร์ครับก็พากันอยู่แบบนี้นะครับ นี่ครับพี่น้องครับ อยู่แบบนี้นะครับ นี่ครับพากันกินอยู่นี่น้องครับ บรรยากาศครับ พี่น้องเบื้องบรรยากาศครับสุดยอดครับ นี่ครับผ้าป่ากฐินผมก็ได้ผมก็ได้ร่วมทำบุญกฐินในผ้าป่านะครับไปแล้วนะครับ ต้นผ้าป่า ได้ร่วมทำบุญกับบิลานะครับขอให้ปังๆนะครับปังๆรวยๆเฮงๆเราไปน้ำกันนะครับพี่น้องครับ
สองตัวค่ะ
นะครับ
เขาจะเห็นอะไร
นะครับผม
นั่งนั่งนานท้องแม่
พี่น้องครับ
ตอนนี้จะตายก่อน
ต้องเป่า
ต้องเป่าต้องเป่าจ้า
ครับพี่น้องครับ
ถึงฟองกันอ่ะ พระอภัยมณี อันนี้อภัยอภัยมณี พระอภัยมณี
ว่านี่ไหม
ครับผมถ่ายคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แค่นี้นะครับเด้อครับอ่าพี่น้องลำด้วยลำด้วยครับฝากช่องเดช JO วัน นำเด้อครับขอไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเลยครับเฮงๆปังๆครับสาธุครับ
ที่เขาบอก